คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับเพื่อนๆ เราก็อยู่ในเกม Lucky Neko นะครับ และอยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์นั่นเองนะครับ ช่วงเวลาเวลา ช่วงเวลาเวลาโบนัสไทม์นะครับ คือมันจะเพิ่มโอกาสนะครับ แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ของแบบนี้มีขึ้นมีลงมีได้มีเสียนะครับ อ่ะเพื่อนๆ คือก่อนหน้านี้ผมไปโดนถ้ำมา ฟังเสียงผมเอาน่าจะพอรู้นะว่า ปังหรือแหกกลับมา เสียงแบบ โอ้ เออ ก็เลยก็เลยลองเปลี่ยนเกมดูบ้าง อืม เผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น เอ้า เข้าเฉยเลย โอเคเพื่อน เดี๋ยวพวกเรื่องกลุ่มโบนัสไทม์กับอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมสรุปให้ท้ายคลิปนะ บ้าบอคอแตก <laughs> โอ้โห เข้าทั้งที เนี่ยเพื่อนๆ คือผมจะบอกว่าที่ผมเปิดเทอร์โบเปิดออโต้ไว้เนี่ย มันมีสิทธิ์เข้าแบบนี้ครับ แต่ว่าเข้ามาแล้วจะได้หรือจะอะไรยังไงมันอีกเรื่องหนึ่งนะ ไม่เกี่ยวกันนะ บัตรซบ <laughs> แต่เขาบัตรซบ สงสัยต้องซื้อเองแล้วล่ะ อืม กระปิดกระปอย เออบอกแล้วสงสัยต้องซื้อเอง มา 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 โอ้ยหมุนแรกๆอ่ะ ขอคูณเยอะๆก่อนได้ไหม แล้วค่อยไปเข้าทีหลัง แทงสอง จะเรียกว่าแห้งสามก็ได้นะ <laughs> เข้าเหมือนไม่เข้า เคด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพันสาม เละเทะ แม่งเป็นวันที่เละเทะมากๆไปถ้ำก็โดน โดนถ้ำดูดบัดซบมาแมวถ้าเปลี่ยนเกมมาโดนอีก โอเคเพื่อนๆ ไม่ไหวแล้ววันนี้ <laughs> ขอก่อน โอเคผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับปรับกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดนะครับคือเดี๋ยวผมแม่งมาเอาคืนแน่ๆทั้งสองเกมนี้ทั้งถ้ำทั้งแมวอ่ะเดี๋ยวแม่งโดนกูแน่นอนโอเคครับเพื่อนๆแล้วก็ เรื่องกลุ่มโบนัสไทม์นะคือเราอยู่กันเยอะแล้วก็หนึ่งวันเนี่ยเราจะมี เอ่อยังไงเดีย บอกว่าเป็นช่วงเวลาโบนัสไทม์สามเวลานะครับพร้อมกับเกมแนะนำนะครับหลายๆค่ายเลยนะรวมหลายๆค่ายเลยอ่าหากเพื่อนๆคนอื่นในกลุ่มนะฮะเขาไปเล่นเกมอื่นนอกจากเกมแนะนำแล้วไปแตกแล้วไปปังโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ามาเราก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันแต่หากไปเจอเกมไหนแข็งมาอย่างเช่นผมเราก็จะมาเตือนกันนะครับเราจะอยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะอ่ะหากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับสามารถคลิกลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้นะครับผมวางเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมพอแค่นี้ไม่ไหวแล้วโอ้โหขืนดันทุลังทั้งวันนี่บอกเลย แฟบอะ <laughs> มีแฟบ แค่สองเกมโดนแบบด่าๆแบบนี้ก็โอ้โห ถอยอะโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอเพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย